สวัสดีครับ ผมพี่หลามจิโกไอทีนะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกับการ Review Samsung ATIV Book 5 Ultra Book รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับ เราได้ทำการ unpack ครับ แกะกล่องออกมาดูเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับว่า Ultrabook ตัวใหม่นี้จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามเพียงใด วันนี้เรามาริวิวกันแบบเต็มๆเลยดีไหมครับ เริ่มต้นจากการสำรวจภายนอกของเครื่องนี้กันก่อนดีกว่าครับ มาดูกันครับ Samsung ATIV Book 5 นะครับ เป็น Ultrabook ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะครับ แน่นอนครับ เป็น Ultrabook นะครับ จะต้องผ่านกฎ สอง ข้อครับ นั่นก็คือบางและเบา บางแค่ไหนครับ ต้องบางน้อยกว่า หนึ่ง นิ้ว ATIV Book 5 ตัวนี้นะครับ บาง ศูนย์จุดแปดสอง นิ้ว หรือประมาณ สองจุดศูนย์แปด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมครับ ซึ่งแน่นอนผ่านมาตรฐาน Ultrabook ได้อย่างสบายๆนะครับ สีที่เห็นนี่คือ Mineral Ash Black นะครับ ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ดำสนิทนะครับ จะออกแนวเมทัลลิก แล้วก็ออกสีเทาๆนิดหน่อย สวยงามเลยทีเดียว มาดูด้านข้างกันครับ มีพอร์ตอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่พอร์ตชาร์จไฟนะครับ ตามมาด้วยพอร์ต LAN พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับพอร์ต Audio นะครับ เป็น headphone กับไมโครโฟนติดกันนะครับ แล้วก็พอร์ต Mini วี จี เอ ซึ่งจะต้องเสียบสายเคเบิลแล้วแปลงออกมาเป็นหัว วี จี เอ อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านขวาครับ มี card reader แบบ ทรี in วัน นะครับ มีฝาปิดอยู่ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะฮะ แล้วก็ Security Slot สำหรับล็อกโน้ตบุ๊กนั่นเองครับมาดูสเปคภายในกันครับ เริ่มต้นจาก ซี พี ยู นะครับ เป็น Intel Core ไอ ไฟว์ รหัส สามสามสามเจ็ด ยู นะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ ตัวนี้เป็น Intel Gen สาม Ivy Bridge นะครับ ซึ่งเลขรุ่นเนี่ยพอมี U ต่อท้ายนะฮะ นั่นหมายความว่าเป็น ซี พี ยู รุ่นที่ออกแบบมาเพื่อการประหยัดไฟโดยเฉพาะนะครับ เขาจะลดความเร็ว speed clock ลงเหลือ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็วในการทำงานนะครับ ตัวนี้มี Turbo Boost ครับ สามารถ boost ความเร็วของ ซี พี ยู ขึ้นไปได้ถึง สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เรียกได้ว่าเร็วพอๆกับ Core ไอ ไฟว์ รุ่นไม่ประหยัดไฟรุ่นที่สองเลยทีเดียว โอ้โห นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ RAM สี่ กิกครับ แล้วก็ชิปกราฟิกเป็น Intel เอช ดี Graphics สี่พัน นะฮะ ซึ่งมีความสามารถในการประมวลผลมัลติมีเดีย แล้วก็เล่นเกมในระดับกลางๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Ultrabook นะครับ เขาไม่เน้นการ์ดจอที่กินไฟ เน้นการ์ดจอที่ประหยัดไฟนะครับ ฮาร์ดดิสก์เป็นแบบไฮบริดครับ Samsung เรียกเทคโนโลยีนี้ว่า ExpressCache นะครับ เป็นการนำเอาฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุน ห้าร้อย กิกะไบต์ มารวมกับ เอส เอส ดี ขนาด ยี่สิบสี่ กิกนะครับ ซึ่ง เอส เอส ดี ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น cache แล้วก็เป็น buffer ช่วยเพิ่มความเร็วให้กับฮาร์ดดิสก์ในขณะเดียวกันเราได้ความเร็วมาแล้วใช่ไหมครับ แต่เราก็ยังได้ความจุของฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนมาด้วย เรียกได้ว่าไฮบริดทั้งทีได้ทั้งความเร็วได้ทั้งความจุกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้ทำงานอยู่บน Microsoft Windows แปด หกสิบสี่ บิตนะครับ มาลองใช้งาน Samsung ATIV Book 5 กันดีกว่าครับ เริ่มต้นต้องบอกก่อนนะครับว่าท่านที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ โน้ตบุ๊กแบบจอ Touch Screen นะครับ จะต้องปรับตัวสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าหากคุณสามารถปรับวิธีการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอ โดยหันมาใช้ Touch Screen นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ คลิกก็จิ้ม tap เข้าไปที่หน้าจอได้เลยนะฮะ แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดในตอนที่คุณต้องการจะพิมพ์ข้อความ โอ้โห ถ้าหากปรับตัวอย่างนี้ได้นะครับ คุณจะรู้สึกว่าแล็ปท็อปหรือว่า อัลตร้าบุ๊กที่มีจอ Touch Screen เนี่ย มันทำงานแล้วมัน work มากเลย โอ้โห มันคล่องตัวฟุบฟับ ช่วยชับแทบแม่พิมพ์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลย โอ้โห work จริงๆนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผมแนะนำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ นั่นก็คือแอป SideSync ครับ ที่ Samsung เขาทำไว้ให้นะฮะ เป็นแอปที่เอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android ของ Samsung นะครับ เพียงแต่คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Android เข้ากับ ATIV Book 5 ตัวนี้นะครับ ตัวแอป SideSync ก็จะกระเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันการทำงาน สอง อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่งคือ Mouse and Keyboard Sharing นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่คุณสามารถลากเมาส์ cursor นะครับจาก Windows แปด นะครับทะลุไปหน้าจอของ Android ได้นะครับ โอ้โห คราวนี้คุณก็จะควบคุมโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของคุณนะครับด้วยเมาส์และก็คีย์บอร์ด คลิกสั่งงานปัดหน้าจอนะครับ เปิดแอปแล้วก็พิมพ์ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปได้เลย โอ้โห สะดวกมากๆ อยากจะลากไฟล์ไปใส่เครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ drag and drop เลยครับ ลากปุ๊บ วางเข้าไปเลย โอ้โห ง่ายจริงๆ สุดยอดมากๆเลยนะครับ อีกโหมดหนึ่งคือ Screen Sharing ครับ เป็นการเอาหน้าจอโทรศัพท์มือถือมาไว้บนหน้าจอ Windows ครับ แล้วคุณจะสั่งงาน คุณจะทำงานอะไรบนโทรศัพท์มือถือ ก็ทำบนหน้าจอ Windows นี้ได้เลย โอ้โห ต้องบอกว่า Samsung SideSync นี่ถือว่าเป็นแอปที่สร้างมาเพื่อให้แล็ปท็อปหรือ Ultrabook เนี่ยทำงานควบคู่กับสมาร์ทโฟนได้อย่างดีจริงๆ สุดยอดเลยครับ สรุปโดยรวมนะครับ Samsung ATIV Book 5 ตัวนี้นะครับเป็น Ultrabook ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วที่น่าใช้งานตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ กับสนนราคาค่าตัวประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆสำหรับแล็ปท็อปที่มีจอ Touch Screen ในตอนนี้นะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ส่ง ATIV Book 5 มาให้ Review นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่กับอุปกรณ์ใหม่ๆครับ สวัสดีครับ